คนโก้เนาะก็ถ่ายงานเมื่อวานนี้ทุกคน รองเท้าเพื่อน ก็คือไม่มีคนถามแต่อยากบอกอะครับ รองเท้าเพื่อนเอามาถ่ายด้วย ขนาดเท้ารองเท้ากัดนะ ขนาดรองเท้ากัดนะ ยังต้องเอามาถ่ายอะคิดดู number one ขนาดไหนชอบขนาดไหน คู่เดียวในโลกขนาดไหน ยังเอามาถ่าย MV เพลงเอ็นดู เธอต้องกลับไปขอนแก่นไปถ่าย MV เพลงอัดเพลงอะไรอย่างเงี้ยคนโก้ แม่ก็น่ารัก พ่อก็น่ารักเนาะ เอ็นดูธนดลดื้อมากทุกคนความดื้อของนาง ใดๆก็นั่นแหละทีมงานน้องกับน้องก็ไปถ่ายงานกันเต็มที่มากรอฟังเลย ขี้เหล้าเจ้าชู้ไม่เป็นหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเพลงนี้แหละทุกคนรอฟังค่ะ เพราะนะผมว่าปังแน่นอนแต่ชอบอะ รองเท้าเพื่อนไม่มีใครถามแต่อยากบอกอะ ไม่บอกเขาก็รู้แม้เขารู้กันทั้งประเทศจ้ะคู่เดียวในโลก
รองเท้างู
รองเท้าใครนะ
รองเท้าเพื่อน
เพื่อนเหรอ
ครับรองเท้าเพื่อนเอารองเท้าเพื่อนมาถ่ายด้วยวันนี้
ใช่ค่ะอย่างนี้ดีกว่า
รองเท้างู
รองเท้าใครนะ
รองเท้าเพื่อน
เพื่อนเหรอ
ครับรองเท้าเพื่อนเอารองเท้าเพื่อนมาถ่ายด้วยวันนี้
ใช่ค่ะอย่างนี้ดีกว่า
รองเท้างู
รองเท้าใครนะ
รองเท้าเพื่อน
เพื่อนเหรอ
ครับรองเท้าเพื่อนเอารองเท้าเพื่อนมาถ่ายด้วยวันนี้
ใช่ค่ะอย่างนี้ดีกว่า
นี่กำลังขนของครับเดี๋ยวผมจะได้กลับไปนอนขอนแก่นแล้วพรุ่งนี้ผมมีหน้าที่ก็คืออัดเพลงใหม่ นะครับ นะ แม่พ่อ บ้านไปก่อน
ใส่รองเท้า
บ้านไปก่อนบ้านไปก่อน
ฮะ
แล้วมันสิตกแตกเลยมันจะแตกจะเอาไปให้แม่ยม
บ้านไปก่อน
ใส่รองเท้าห้องมาเบ้าครับเนี่ย
บ้านไปก่อน เมื่อคืนจะไปอัดเพลง
อืม
อืม
สองเพลง
เพลงนี้สิ
เพลงขี่เรา
เพลงขี้เรา
ที่เรา
เจ้าสู้ว่าเป็น
อืม
อืม
กับเพลงอันเมียมูแม่
อืม
ขอคำอวยพรนะ
ครับก็
ให้เพลงออกมา
เพลงออกมา
สองเพลงใช่
เปื่อย
ให้
ไหมเออสองเพลงใช่ไหมก็ขอให้เฮงเฮงปังปังๆเด้อยอดวิวก็ทะลุ100
สองเพลง
ล้านไปเลยเนาะ
ถูกต้อง
ดังๆปังๆติดหูคนฟังเยอะๆเด้อ
จะพ่อได้เว้าน้ำนักร้อง รุ่นอ้ายรุ่นพี่หรือรุ่นน้องที่เขามีร้อยล้านร้อยล้าน200 ล้านวิวมาก่อนว่านุกดลกะมีเพลงเจ้าของร้อยล้านวิวกันที่สำคัญ อาจารย์เนีย
อืม
พี่คอมาแล้วไปฟังแล้วว่าพ่อ
ใช่
ทักมาหาแม่ตีได้ว่าหลังจากเบิ้งค้อนได้เสร็จ
การันตีเออ เพลงนี้
ลาว่าไอ้เกื้อเพลงนี้เกื้อดังแน่นอนเพราะว่าลาฟังแล้วมวนมันว่า เพราะว่าน้องเหนียการันตีแล้วครับว่า
สาธุสาธุ
น้องเหนียไม่เคยชมเพลงพี่ชัยที่ผ่านมาว่าทุกคนว่าอาจจะเพราะน่าจะดังแต่น้องเหนียไม่เห็นด้วยสักเพลงแต่เพลงนี้ขี่เราอะไรนะ
ที่เราจะสู้ว่าเป็น
ขี่เราเจ้าสู้ว่าเป็นน้องเหนีย
ทักมาตอนตีหนึ่งหรือเปล่า
การันตีว่าเพลงนี้ติดหูแฟนเพลง
เมื่อคืน
มันแท
คนฟังแน่นอน
นใจที่เราทั่วประเทศ
นะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จทั้งสองเพลงแหละนะครับ100 ล้านวิวขึ้น ทุกๆเพลงเด้อ
ขี้เราจังอายมันนอก
ใจไผ บ่เป็นดอก
บ่เป็น ดอก
วางกะเมานอกบอกเคย
นอกบ่เคยนอก <laughs>
ใจ
เว้าพื้นฮักแท้ขี้เรา
ขอเต้นดีกว่า
กะบอ เคยยอมแพ้ไผ
เคยยอมแพ้ไผ
แม่ไผ
ถ้าเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วสิได้รู้ว่าขี้เราจะสู้บ่เป็นถ้าเจ้านั้นลองเปิดใจ
แล้วสิได้หูที่เราว่าเป็นเดี๋ยวจะไปร้องให้ได้นะครับ
เดี๋ยว กูตาย ลง
เดี๋ยวขอเวลาก่อน
จะไป ขอเวลาไปแกะเดี๋ยวมาลองแข่งกับต้นฉบับนะครับ
ไปเกะ
ถือว่า
ดังๆปังๆ
ได้
เฮงๆปังๆนะ
นะครับ
ทำก่อน
ครับ
นะครับโอเค
เดี๋ยวว่างๆมา
ครับ
เดี๋ยวว่างๆมา
ครับผมครับผมโอเคครับ
โอเค
ทีมงานทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับวันนี้สุดยอดมากทีมงานครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะดีค่ะ
วันหน้าก็แวะมากินข้าวด้วยกัน
ขอบคุณนะครับคุณแม่ทั้งสองคนครับ แม่จุ๋มแม่ข้าวต
ทำเสียงพีู่หนุ่มสิ
ขอบคุณมึงนะ <laughs> อะไรนะพี่นุก ทั้งสองคนแคนเซิลงาน
ใช่ค่ะ cancel งานเพื่อมางานคุณหนุ่ม
เพื่อมาถ่ายงานของนุกธนดลอยู่ฟาร์มครับบินมาด้วยโอ้โหแล้วมาตั้งแต่เช้าหก ไม่ใช่มาตั้งแต่ตี 5 6 โมงเลยเหรอ
ใช่ประมาณนั้น
แล้วก็บินมาโอ้โหขอบคุณมากๆครับจากใจจริงเลยขอบคุณมากๆแล้วพรุ่งนี้ก็ต้องบินกลับเช้าอีก
ใช่
โอ้โหขอบคุณมากๆนะครับโอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขี้เราจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก ว่างก็เมานอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นฮักแท้ขี้เราก็บ่เคยยอมแพ้ ไผ ถ้าเจ้านั้นลองเปิดใจแล้วจะได้หู ขี้เราจะง่ายมันนอกใจไผ บ่เป็นดอก ว่างก็เมานอกบ่เคยแอบไปนอกใจ เว้าพื้นฮักแท้ขี้เราก็บ่เคยยอมแพ้ ไผ ถ้าเจ้านั้นลองเปิดใจ